สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคน อยู่กับช่องอาหรั่งรถล่องครับผม ก็ลุยงานกันต่อครับ ตอนนี้มาใส่ของหวานครับผม ใส่ของหวานไปสกลครับ ทำงานกะดึกกันครับผม ตอนนี้ก็เวลาอยู่ประมาณ น่าจะ เกือบเที่ยงคืนแล้วครับผม ฝนก็ตกครับผม ฝนตกแห้งอยู่ มันก็เสียงดังจักหน่อยเลยครับเด้อ มากับสายฝนครับผม นี่ เจียบลื่นเจียบลื่น สงสัยมันต้อนรับผมครับผม เพราะว่าปกติผมเล่น น้ำตาลแต่อยู่ฝั่งกาฬสินธุ์ครับประมาณ 2-3 เดือนครับผม เพิ่งจะมาเรียนฝั่ง ขอนแก่นครับ มันก็เลยตก ครับผมก็ นี่ก็มาขึ้นกระสอบนะครับเนาะ อันดับต่อไปก็ขึ้นกระสอบ ใส่สายพานครับ คนแบกข้างบนครับผมใส่สายพานขึ้นไปกับแบกข้างบน เสียงดังอยู่เด้อครับเด้อก็ขอโทษขออภัย ก็ อย่าว่ากันเนาะเพราะว่าก็อยากทำคลิป เพื่อ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละว่าการเฮ็ดงานของ แต่ละหม่องแต่ละคนนี่เป็นแบบใดครับผม ขึ้นแบบนี้เหรอครับผมกระสอบกำลังไหลขึ้นไปครับ ก็ จะมีกล้องสแกนกระสอบด้วยครับว่าจะได้ที่ขึ้นไปได้ก็จะกระสอบจะกระสอบ ผู้สาวครับผู้สาว นี่ครับเครื่องสแกนครับผม ติดตามครับ ครับพี่น้องเต็มแล้วครับผม ก็เดี๋ยวจะปิดตู้ตีซีนเด้อ มาเบิ่งกันครับมันสิจักตัน ตาสั่งแล้ว โอ้บ่เห็นเหล็กตาสั่ง24 ตัน 7 40 ตัน274 274 70ครับพี่น้อง ต่างกันครับ ครับผมก็เรียบร้อยแล้วครับ ออกมารับตัวข้างนอกครับผม ก็สร้างเรียบร้อยแล้ว ก็ประมาณ24ตัน470ครับผม ก็สิเบิ่งบิลใหม่ครับผม เพื่อผมจำ ผิดครับ โอเคครับผม ผมขอจบคลิปลง ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ พ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ